สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม มื้อนี้มารีวิวแกะน้อยให้พี่น้องรับชมครับผม หลังจากออกตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิครับ ยังคันได้เข้าเดือนหนึ่งเต็มดอกครับ กำลังใหญ่พี่น้อง กำลังดื้อ ตอนนี้ก็กินหัวอาหารนะครับ เดี๋ยวหัวอาหารก็สิเบิด เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้หัวอาหารใส่ให้ครับ นี่ครับผม ความดื้อความซนครับ กำลังดื้อกำลังซน นี่แหละครับ ได้ 20 กว่ามื้อ เกือบเดือนแล้วครับเนี่ย ความใหญ่เนี่ยครับ อันนี้ก็ออกตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาครับ ซุมนี้ก็ออกเดือนเดียวกัน พฤศจิ ธันวา ก็ไล่เลี่ยกันครับ ซุมตัวใหญ่เขาก็จับออกมาไว้ฝั่งนี้ครับ ตอนนี้กำลังหลายพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เขาก็จับไปไว้ฝั่งหั้นครับ ให้มันกินหัวอาหารแหน่ กินนมแหน่ อันนี้ก็สิเหลือซุมน้อย ซุมออกได้อาทิตย์ 2 อาทิตย์ ออกได้มื้อหนึ่งสองมื้อครับ ก็มีครับ แกะดำ ตัวนี้ออกมื้อวาน นี่ก็เปิดไฟอุ่นให้ เพราะว่าตกดึกๆ มามันหนาวครับ มันก็สิมานอนกองกันอยู่นี่ครับ นอนเต็งกัน นี่มันก็สินอนจังซี่พี่น้อง มันก็สินอนกองกันจังซี่ มันก็สินอนเต็งกันบัดนี้ นี่ครับคือผลงานที่เลี้ยงแกะเบบี้ เบบี้แกะ โอ้ย ดื้อ กำลังดื้อกำลังม่วน แต่ว่ามื้ออื่นสิได้เอาฟางมาปู เดี๋ยวฟางมาปูพื้นครับ เดี๋ยวฝนก็สิมาอีก มันก็สิเปียกครับบัดนี้ มันสิเหี่ยว สิกินแล้วก็เหี่ยวใส่คอกเจ้าของเปียก คือซุมน้อยๆ อะ แล้วมื้ออื่นเฮาก็สิจับตัวใหญ่ออก ตัวใดมันใหญ่พอข้ามไปฝั่งหั้นได้ มื้อนี้ก็มารีวิวผลงานให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ ความน่ารัก ความซนของเจ้าแกะน้อย <laughs> เบิ่งในซุมมันก็เข้าไปนอนอยู่ใต้หั่นครับ นี่ครับ เริ่มปากเปื่อยนะครับนี่ มันสิเป็นโรคปากเปื่อยจั่งซี้ครับ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย เขาเอิ้นฝีปากบ่ บางตัวเป็นหลายๆ ก็เจ็บปาก กินนมบ่ได้ครับ กินนมบ่ได้ก็ป่วย ก็จ่อย ก็ป่วยครับ โคเล มันสิเป็นซุโตเลยครับพี่น้อง กินแล้วมันสิปากเปื่อย มันสิใหญ่ขึ้นมาประมาณส่ำนี้แล้วมันสิปากเปื่อย เดี๋ยวมันก็เซาเองครับ เขาเอิ้นว่า ไอ้มือเท้าปากบ่ เป็นโรค บัดนี้ฮอด 3 เดือน 4 เดือน เราก็ต้องฉีดวัคซีนครับทีนี้ เวลาแล่นเล่นนะเพิ่น ซุมย่างนำก็ย่างนำ กินนมแล้ว กินนมแล้ว กระตุ้นมันครับ แล่นร่วมกันครับ <laughs> ซุมน้อยคือกัน ซุมน้อยก็แล่นห้าว ซุมน้อยก็ห้าวครับ ซุมใหญ่ก็ห้าว <laughs> ไปนะครับ แล่นเล่น ออกลูกคันละเบิดเด้อครับนี่แม่มันนะ เหลืออยู่ประมาณ 30 ตัว 30 ตัวนี่ก็สิ คันออกตัวละสองก็สิ คันออกแฝดสองก็สิ 60 พุ้นละครับนี่ นี่ก็ 200 กว่าละ เฮาสิหนีบหูครับ หนีบเบอร์มัน ตัวผู้ตัวแม่ แต่ว่าตัวผู้บ่มีเบอร์ เฮาสิหนีบแต่ตัวแม่ ดื้อหลาย โอ้ย แล่นพุ้นน่ะ นะครับ แล่น แล่นเล่นแล้วก็เก็บขาบัดนี้ นี่แหละครับ ความน่ารักความซนของมันแต่ละมื้อ เฮาก็เบิ่งนมเบิ่งน้ำเบิ่งหยังให้มัน หัวอาหาร อยู่นำรางนำหยังครับ ดูแลยากเติบอยู่พี่น้อง ตัวใดป่วยเฮาก็ฉีดยาให้ หม่องนี้ก็เป็นหม่องรีดนมครับ ตอนนี้เฮาก็ล้างน้ำยาครับ มันต้องล้างน้ำยา คันบ่ล้างน้ำยานี่ นมแกะนี่มันสิเป็นวุ้นครับ มันสิเป็นตอน เอาไปต้มบ่ได้เด้พี่น้อง ต้มนี่เป็นวุ้นเป็นตอนทันทีเลยครับ หม่องหัวรีด ช่องนี้ก็สิเข้าได้อยู่ฝั่งละ 26 ตัวครับ มื้อหนึ่งรีดนมก็สิเกือบ 300 ครับ เฮ็ดงานอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงครับผม นี่แหละ เฮาก็เปิดไฟดูแลความเรียบร้อยให้เรียบร้อย เปิดน้ำเปิดไฟกวาดหญ้า ดูแลว่าอาหารยังบ่ อิหยังยังบ่ครับ ยามมื้อคืน ซั่วสิได้หลับได้นอนพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาอัปเดตรีวิวแกะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยบ้านเชียง Channel พอเป็นกำลังใจให้แอดมินถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม